นักเรียนมาดูต่อนะคะ ในเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ นักเรียนมาดูในเรื่องของข้อเท็จจริงเลยค่ะลูกนะคะ ข้อเท็จจริงก็เป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์นะคะ มีหลักฐานเห็นไหมมิตรบอกแล้วว่ามีหลักฐานก็คือจะต้องเกิดขึ้นจริงนะคะ สามารถพิสูจน์ความถูกต้องได้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นะคะ สามารถหาหลักฐานมา ดูได้ว่าเออเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องจริงก็คือจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อย่างเช่น เมื่อวาน เมื่อวานหนูได้รับประทานพิซซ่า อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่ว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือ เมื่อวานหนูไม่ได้รับประทานพิซซ่า แต่หนูอยากทานพิซซ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น นะคะ แต่มีความอยากที่จะทานนะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูในเรื่องของข้อคิดเห็นค่ะ ข้อคิดเห็นเนี่ย เป็นข้อสรุปที่ได้จากข้อเท็จจริงนะคะ เป็นการแสดงความรู้สึก รู้สึกว่าอยากได้ รู้สึกว่าชอบใจ นะคะ เป็นความแสดงความคิดเห็นหรือความเข้าใจของบุคคล บุคคลคนนั้นนะคะ ความคิดเห็นที่เชื่อถือได้นะ ต้องมีความคิดเห็นที่สรุปจากข้อเท็จจริงถูกต้องแม่นยำและมีความสัมพันธ์กันโดยตรงกับข้อเท็จจริง หลังหลักการสังเกต ส่วนที่เป็นข้อคิดเห็น ให้สังเกตคำที่ปรากฏในประโยคหรือข้อความนั้นๆจะมีคำที่แสดงความรู้สึกอย่างเช่นงดงาม มหัศจรรย์ชอบ นะ อ่าน่าจะสวยอะไรแบบนี้นะคะ การจับใจความการวิเคราะห์การสรุปความเป็นทักษะการคิด ที่เราควรจะนำไปใช้ในการอ่านจับใจความนะคะเพื่อแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นให้ออก นะคะเราก็ต้องมาแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นให้ออกนะลูกถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยจะทำให้เราไม่ไม่สามารถแยกออกได้ว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องเท็จ นะคะอ่ะดูต่อ ขั้นตอนในการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นะคะขั้นตอนในการแยกหาประเด็นที่สำคัญ นะวิเคราะห์ให้ได้ว่าส่วนใดบ้างเป็นเรื่องที่จริงและส่วนใดบ้างเป็นเรื่องที่คิดเห็นนะทำความเข้าใจเรื่องและแปลความให้ได้ความคิดที่สำคัญ นะคะอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ